คุณคิดว่าส้มเป็นแค่ผลไม้ธรรมดาเหรอ เดี๋ยวก่อน มาฟัง ห้า เรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับส้ม ข้อ หนึ่ง ส้มคือผลไม้ลูกผสมส้มที่เรากินทุกวันจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่ผลไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติ แต่มันคือผลไม้ลูกผสมจากส้มจีนกับส้มแมนดาริน ข้อ สอง วิตามินซีในส้มไม่ได้เยอะที่สุด คิดว่าส้มมีวิตามินซีเยอะที่สุด ผิดจ้า ฝรั่งกีวีพริกหวานยังมีมากกว่าอีกนะ ข้อ สาม เปลือกส้มล้างคราบมันได้น้ำมันหอมจากเปลือกส้มที่ชื่อ ลิโมนีน ใช้ขจัดคราบมันได้ดีสุดๆ เหมือนน้ำยาล้างธรรมชาติเลย ข้อ สี่ สีเปลือกไม่บอกว่าสุกหรือไม่สุกในเขตร้อน ส้มสุกอาจยังเขียวอยู่ เพราะอากาศไม่เย็นพอให้เปลือกเปลี่ยนสี ข้อ ห้า ส้มคือสัญลักษณ์โชคลาภในวัฒนธรรมจีน คนจีนให้ส้มกันช่วงตรุษจีน เพราะส้มแปลว่าโชคดีเงินทองมั่งคั่ง กินส้มวันนี้ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความรู้ด้วยนะ ชอบข้อไหนที่สุดคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ